ชื่อหมวยค่ะ เป็นฟรีแลนซ์รับงานถ่ายโฆษณาละครแล้วก็ซีรีส์ค่ะ
โรงแรมเลิศนิมิตรตั้งอยู่ใจกลางเมืองชัยภูมิ แต่ก็เดินทางเข้าออกที่พักสะดวกมากๆเลย ตัวอาคารสไตล์โมเดิร์น มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก สำหรับใครที่ชอบสไตล์แบบเรียบง่าย บอกเลย ห้ามพลาด ความอร่อยระดับภัตตาคาร อาหารเลิศรสจากเชฟมืออาชีพ ที่มากประสบการณ์ บริการอาหารหลากหลายรสชาติ ทั้งอาหารไทย อีสาน พื้นบ้าน ชาววัง นานาชาติ และจีน ที่พักทุกห้องตกแต่งได้อย่างลงตัว ดูเรียบง่าย สไตล์โมเดิร์น